ช่วยมึงในคุก มึงตาจะบอดกูอุตส่าห์ช่วยมึง แล้ววันนี้มึงยังไม่สำนึกอีกนะ มึงโดนฟ้องแน่อาทิตย์นี้กูไปฟ้องมึงแน่มึงไม่ต้องห่วงนี่ไง เอาคุณก็บอกสิคุณอย่าพูดปากเปล่าถ้านายสมศักดิ์เป็นนายหน้าแล้วนายสมศักดิ์ไปเสียภาษีอยู่ที่นี่ ผมก็ต้องยึดสิครับว่าคุณทำงานที่นี่ เนี่ยรปภเนี่ยบริษัทแม็กกรรมการคือนายบรรจงนายสมศักดิ์ชื่อเล่นว่าก๊อฟ เบอร์โทรศัพท์มือถือผมก็มี จะไปคนสนิทนายบรรจงนายบรรจงเป็นกรรมการบริษัท ผู้ถือหุ้น ใหญ่นางวิไลกระทวนิช เป็นพี่สาวของนายขงเบ้ง นายสมศักดิ์ นายยงยุทธที่หลังจากนายสมศักดิ์ออกก็เอานายยงยุทธเข้านายยงยุทธก็เป็นพนักงานอยู่บริษัทรักษาความปลอดภัย แต่ มึงเป็นรปภหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ที่แน่ๆบ้านมึงอยู่ร้อยเอ็ดผมก็ไปถ่ายบ้านอ่ะ บ้านมึงอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะคุณดูสภาพบ้านอ่ะถ้าชั้นเทพเทพตรงไหนถ้าเทพสร้างบ้านดีหน่อยไหม อ่ะเนี่ยเทพตรงไหนมึงอยู่มึงอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่เลย ไม่มีบ้านอยู่เลย มึงเช่าอยู่เลยที่แจ้งวัฒนะบ้านเดิมมึงอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ และโชคชัย มีรูปมันไหมไหน เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยโชคชัยมันเมื่อกี้ไม่เอามาวะเนี่ยโชคชัยที่บอกว่ามีหุ้นในสีว่าแลนด์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้านนายโชคชัยเนี่ย ขึ้นเนี่ยนะ บ้านเลขที่สี่สิบแปด ถูกรื้อปัจจุบันทะเบียนบ้านใช้เลขที่เดียวกันกับ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งนะดูสภาพบ้าน อ่ะ อ่ะบัตรประชาชนข้อมูลไม่พบการเสียภาษี พนักงานรักษาความปลอดภัยสังกัดปัจจุบัน พี จี เอส Security Guard นี่นี่นี่คุณไม่มี สื่ออย่างไอ้อย่างสนธิมันไม่ทำงาน มันไม่ได้ทำอะไร นะคุณมีข้อมูลอย่างนี้หรือเปล่า คุณหัดทำงานกันบ้าง ไม่ใช่คุณนะไม่ใช่พวกคุณนะอันนี้ผมพูดถึงเขา ปากพูดไป รับจ้างใครมา เล่นแต่ผม คุณกับผมเนี่ย ระดับคนละระดับเพราะอะไร คุณมันเป็น ดาวเคราะห์ ผมมันดาวฤกษ์ ผมมีแสงในตัวเอง และผมรู้จักในการทำงาน ส่วนชีวิตคุณ มันจบไปแล้ว มันมีคราบขี้ไคลคุกเหมือนผมนั่นแหละ และที่สำคัญ ที่สำคัญผมก็แถมไว้ ลูกคุณก็มีคดีไม่ใช่ลูกคุณไม่มีคดีคดี แพร่กระจายเสียงโดยไม่ได้ขออนุญาต แต่ เอาเอาเอาแค่นี้พอดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปเฮียจะไปดีกามันอีก คนเราเนี่ยตัวเองมันต้องบริสุทธิ์เสียก่อน ตัวเองบริสุทธิ์ก็ถึงจะไปว่าคนอื่นโกหกคนอื่นโกงได้ ก็ตัวเองไม่บริสุทธิ์ยังมีหน้าที่ไปบอกใครว่าคนอื่นโกงก็ในเมื่อตัวเองยังโกงอยู่เลย อ่ะคุณจะเอาเอาตอนจบหรือยัง ฮะ อ่ะโอเคนะ
แล้วป้ายป้ายอะไรเนี่ยเตรียมป้ายเตรียมป้ายอะไรมาป่ะครับ
ฮะ อ่ะเอาไปไปดึงมา
งั้น
ป๋าครับมองทิศทางการโหวตยังไง เพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสวเองก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุย แล้วก็เจรจาในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ได้ ได้ ชื่อเนี่ยนายเศรษฐานี่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ผมทำให้คุณเห็นความข้อเท็จจริงอันเป็นปรากฏ ผมขอพูดอะไรเล็กๆน้อยๆกับกล้องทั้งหมดที่มาในวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายประมาณหนึ่งนาที รอนี่ลงมาก่อน